สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
thephaya mini รายการที่จะย่อเมืองเชียงใหม่ให้อยู่ในขนาด
มินิมินิ
ผ่านรูปแบบของการท่องเที่ยว
อาหารการกิน
ผลงานสร้างสรรค์
ศิลปะต่างๆ
และอัตลักษณ์ท้องถิ่นโดยคนรุ่นใหม่เจ้า ว่าแต่ว่าดี
อ่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้อู้กับพี่บีเจ้าของร้าน MIXOLOGY ไป
ใช่แล้ว
แต่ว่าเวลาหมดเสียก่อน
เจ้า อือฮึ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาต่อกันเลยเจ้าคุณผู้ชม โดยที่วันนี้เราจะเอ๊ะทำมาอย่างดีข้าวต้น
เราจะได้ลองทำอาหารเจ้า ได้ทำอาหารเมืองแบบสไตล์ฟิวชั่น
ไอ้ ยะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าปอยกับข้าวต้นจะแปลงอะไรอย่างกันเจ้า เธอมาพอ แปลงอะไรอย่างกันดิ
โอ้ฉันจะทำได้กว่านี้
อุ้ยเธอมีฉันอยู่ทั้งคน
ล่าสุดฉันทำครัวระเบิดมาแล้วนะ
เอาละเจ้าคุณผู้ชมมาเดี๋ยวนี้เราก็อยู่ในครัวของทาน MIXOLOGY นะเจ้า พี่บีเจ้าเดียววันนี้จะคือน้องข้าวต้นกับปอยแปลงอะไรอย่างดีเจ้า
วันนี้จะทำลาบคั่วกินกับขนมเส้น
เจ้า ลาบคั่วกับขนมเส้นมันเข้ากันกะ
จริงๆบ้านพี่กินอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่นานแล้วค่ะแต่ว่าพอมาใส่เมนูที่ร้านบางทีคนเมืองมากินก็ยังงงๆว่าเอ้ยมันกินได้ด้วยกา
เจ้า เจ้า
ต้องลอง
อันต้องลองนะเจ้าอะลองแปลงกันเลยดีกว่า
ไหวอยู่ <laughs> ค่ะ
เจ้าคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นอาหารที่น้องปอยแปลงหมดเลย เก่งกะฉันเก่งกะ
เธอทำแค่เมนูเดียวจ้ะเธอทำแค่เมนูเดียวอันนั้น
อ่ะเหรอ
สปาเกตตี้ chiangmai เท่านั้นที่เธอทำ
โอเคเอานี่คือบีบีลองบอกดีกว่าว่าโต๊ะตึงโต๊ะเฮาเนี่ยมีเมนูอะไรอย่างพ่องเจ้าตอนนี้
โอเคค่ะอันนี้จะเป็นเจียงใหม่เบอร์เกอร์จะเป็นตัว signature ของที่ร้าน
อ๋อนี่คือ signature เลยค่ะเชียงใหม่เบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นตัวข้าวเหนียวข้าวนึ่ง
นี่จะเป็น
นี่
ข้าวนึ่งบ้านเฮาเนี่ยค่ะ
กับ
เจ้า
ข้าวนึ่งใบเตย
อ๋อข้าวนึ่งใบเตย
กับลาบ
เจ้า
ค่ะแล้วก็ แคบหมูนี่จะเป็นแคบหมูแบบ เมืองๆอะค่ะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ
ติดมันน้อยๆ
ใช่จะเป็นแบบเส้นเล็ก
เจ้า
เส้นพอๆกับพวกไร้มัน
เจ้า
แล้วก็ ตีต่างว่าเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วกันเนาะ
เจ้านี่
แนวอย่างนั้นอันนี้ก็เสิร์ฟกับผักผักกับเมืองเมืองเขาเนี่ยค่ะผักกาดขาวข้าวตองผักไผ่
เนียนๆได้อยู่ เจ้า เธอเขาต้องลองชิมนะเธอ
เอาเลย
นะ
อ่า
ให้เธอชิมก่อน
เขาต้องลองชิมนี่ข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเหนียวธรรมดานะเธอข้าวเหนียวใบเตยก่อนนะ อวบ
มันจะได้กลิ่นนิดนึง
ชิมละ อืม เธอตำ อืม
แซ่บ
แซ่บอืม
และเมนูตั้งหน้าตอนนี้เราเจ้าอันนี้
อันนี้เรียกว่า dip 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 ค่ะ
อื ม
dip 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 มีสาม dip
แปลว่าจิ้มกินจิ้มกินจิ้มกิน ก็ อันนี้จะเป็นน้ำพริกอ่อง
เจ้า
สูตรคุณแม่พี่เอง
เจ้า
นี่เป็นน้ำพริกข่า
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกข่าบ้านพี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นมันจะไม่แห้งมันจะเป็นแบบมีน้ำน้ำหน่อย จิ้ม
เจ้า
อ๋อตีคนส่วนใหญ่เปิ้ลจะมักกินกับ
พอติด
เห็ด
เห็ดนึ่ง
อ๋ออ๋อ
ค่ะ ใช่แล้วก็อันนี้เป็น น้ำจิ้มไก่ผสมกับ มายองเนสแล้วก็ใส่น้ำมะนาวใบมะกรูด
โอ้
อ๋อโซ่เธอต้องลองนะเธอชิมเลยเธอ
ชิม ชิมเลยละกันละกันขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ชิมเลย
น้ำพริกข่าก่อน
พี่ข่าใครมาก็ติดใจ
เป็นได้เธอ
คนกรุงเทพจะซื้อกลับประจำ
อื ม
หอมมาก
ตามหมอ
อืม
อ่ะต่อด้วย
ก็คือมี คือเลือกมากมายเลยจะเอามาอย่างดิบ
น้ำพริกหนุ่ม
ใช่
น้ำลายปุเต็มละ
น้ำพริกอ่องพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องเล่นมุกไหมเนาะอืม <laughs> ลามอ เยี่ยมอะ
และตบท้ายด้วย
สุดท้าย dip สุดท้ายอันนี้รู้สึกจะเป็น dip อินเตอร์นิดนึง อี
อื
หน้าเธอเปรมากเลยนะเธอ
ม
<laughs> ลามแม่น่ะ
โบทฮื้อตัวนี้เจ้า
น้ำพริกข่าใช่ไหม ขายดีสุด
อ่ะถัดมา
ตัวต่อไปเลยดีกว่า
ข้างนี้คือ
นี
อัน่นี้ potato skin น้ำพริกหน้าน้ำพริกอ่องค่ะ
Potato skin หน้าน้ำพริกอ่อง
ก็เหมือนกินน้ำพริกอ่องแต่ว่าเราเปลี่ยนภาชนะที่ใส่น้ำพริกอ่องเป็นมันฝรั่งซึ่งจะได้กินไปด้วย
เพราะคุณคือคนสำคัญ เราจึงมี Boutique Lounge ไว้บริการ รู้สึกพิเศษเมื่อเดินทางไปกับบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
อ่ะ ทีนี้อาหารที่ร้านมันจะมีแค่นี้มันก็เจ้า
ค่ะ
ยังมีนักเหลือนี้ก่อนเนาะ
มีเยอะค่ะ
พูดถึงราคากันดีกว่าว่าราคาเริ่มต้น
อืม
อย่างแต่ละเมนูเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณเท่าใดเจ้า
เจ้า
ราคาอยู่ที่ประมาณที่120ถึง150
อ
ถ้าตัว
ืม
เหมือนแบบสเต็กหรือหอยแมลงภู่ในซอสไวน์ขาวอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อันนั้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ก็คือนอกจาก
โดดตามวัตถุดิบ
เจ้า
ค่ะ
นอกจากอาหารเมืองแล้วก็ยังมีอาหารที่เป็นอาหารฝรั่งตวยแม่นก่อเจ้า
อาหารฝรั่งแต่ก็ไม่ต่างไม่ได้หนีอะไรทุกอย่างยังมีเมืองผสมทุกอย่างหมด
ก็ยังคงรสชาติเป็นเมืองเมือง
แม่น
คงคอนเซปต์
อยู่
ใช่คอนเซปต์เมืองใช่
ค่ะ เจ้าทีนี้นอกจากอาหารแล้วเนี่ยเด่นแหมอย่างหนึ่งของที่ฮ้านก็คือค็อกเทลนี่ฉันรู้ว่าเธออะรออยู่จุดนี้แม่นก่อเดี๋ยวนี้เขายกให้เรามาสองตัวนะ
ใช่
ขอเจ้เมนูนี้แหมกำนะเจ้า
เจ้า อ่าเอาตัวนี้ก่อน
อันนี้ The High Flyer ค่ะ
The High Fire กินแล้วจะมี Fire Fire
ไอ้เหี้ย สาวฮอตตลอด
กินแล้วบินได้
และตัวนี้เราเจ้า
อันนี้ Lost in the Fruit Garden
อ๋อ Lost in the Fruit
หลง เข้าไปในป่า
หอมมากเลย
Garden
เบอร์รี่ทั้งหลาย
อ่ะเธอชิมแล้วเป็นจะได้พ่อง
คือผลไม้สดอะ
อืม
อู้เลย
ไหนฉันลองชิมอันนี้พ่องเหรอ
หอมฉันชิมแล้ว
หอมเบอร์เบิลกับเผาเปลือกื
อ ม
เลมอน
เธออันนี้ก็ลำเป็นแบบเบอร์รี่อ่ะ
อร่อย เบอร์รี่
อืมสาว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 ๆก็จะชอบไหมล่ะคะ
สาวหวาน
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่บีอู้ถึงการกินอาหารเมืองแล้วก็รวมถึงการอนุรักษ์อาหารพื้นเมืองของบ้านเฮาไว้ตัวเองเสเลยเจ้า
จริงๆตามคอนเซปต์ร้าน มันชื่อร้าน Mixology เนาะ
เจ้า
จริงๆพี่อยากให้ทุกอย่างมัน relate กับ ความเป็น chiangmai อยู่แล้ว
เจ้า
ร้านถึงออกมาเป็นธีมนี้
อือหือ
ถ้าสมมติว่าสมมติถามว่าร้านธีมนี้เพราะว่าเราอยู่อังกฤษมานานเราอยากให้สัมผัสได้ว่า มันก็ยังมีข้าวของ chiangmai เมืองเมืองอยู่ด้วยตัวค็อกเทลก็เหมือนกันชื่อค็อกเทลเราก็ยังมีส่วนผสมที่เราใช้วัตถุดิบทางเหนือ
อื ม เจ้า
มีเหล้าดองมีอะไรอย่างเงี้ยวัตถุดิบจากพืชผักทางเหนือมีหมด
อืม เจ้า
อาหารก็เหมือนกัน มาร้านแบบนี้จะอาหาร plain มันก็ไม่ได้มันต้องอาหารครีเอทีฟ
แม่ อืม
เพราะฉะนั้นอาหารเหนือจริงๆมันก็มี มันไม่ได้น่าเบื่อ ตามที่เราเวลาเสิร์ฟตามขันโตกอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีกินมีวิธีเสิร์ฟวิธีจัดจานที่รสชาติยังไม่เปลี่ยนแล้วยังรักษาสภาพได้อยู่แค่ให้รู้จักปรับเปลี่ยนมันก็อยู่ได้กับเราได้ตลอดเวลา
เจ้า อืมโอเค
อืมเพราะร้านเก๋ขนาดนี้อาหารก็ต้องเก๋
แน่นอนค่ะ
และราคาก็สมเหตุสมผลตวยเอาละเจ้า
ถูกต้องบรรยากาศก็ดีโตย
ถึงช่วงเวลาของพี่บีขายของแล้วเจ้าฝากร้านกับคุณผู้ชมเพื่อแวะมาอุดหนุนหรือว่ามาเล่นกับจูเนียร์ก็ได้จูเนียร์ไปไหนแล้ว
ใช่จูเนียร์อินดี้ค่ะเนี่ยไปหาที่นอนไปแล้ว
จูเนียร์หลับอยู่ตางหลังนี่ละ เก็บตัวละ
เชิญเลยเจ้า
ก็ ฝากร้าน Mixology ไว้เป็นร้านอีกร้านหนึ่งของ chiangmai นะคะ ร้านเรา เป็นร้านมาแล้ว warm welcome ambient ดีหมาน่ารัก
อืม <laughs>
บาร์เทนเดอร์ฮาเฮ
เจ้า
เจ้าของร้านก็อ้วนเวิร์ดดาวอยู่แถวนี้ <laughs> สนุกสนานกันไปก็ ก็ถ้ามาร้านแล้วชอบก็ยินดีมากเพราะว่างานที่ทำก็ไม่ได้ expect ว่าจะถูกใจใครแค่ถูกใจตัวเองเป็นหลักและหวังว่าคนจะชอบในสิ่งที่เราทำจะได้เห็นคุณค่าของงานที่เราคิดขึ้นมา
เจ้า เจ้า
ร้านมีโปรโมชั่นเรื่อยๆค่ะตามแต่ละเดือน
มีอีก นี่เพิ่นมีโปรโมชั่นตัว เจ้า
ฝากไว้ด้วยละกันตามได้ในแฟนเพจ
นี่หันก่อ
ค่ะก็แต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็จะมี
บันแน่ ว่าวันนั้นคุณผู้ชมเข้ามา
ฟรีโฟมั่งมี2 get 1 buy 1 get 1
เนี่ยโอ้ buy one get one
มีแต่ต้องตามกันเรื่อย
บันแน่ว่าถ้าคุณผู้ชมเข้ามาก็อาจจะเจอโปรโมชั่นดีๆจากร้านก็แวะ
เนาะ
ๆใช
มาแล้วก็มาผ่อโปรโมชั่นวันนั้นตัวยเนาะโอเค
เจ้า
ค่ะ
เจ้าตอนนี้ถึงเวลาที่ต้อนกับปอยจะต้อง
รอคอยมานานเพราะว่าตอนเนี่ย
ฝากท้อง กับสิ่งเหล่านี้แล้ว
หลายมื้อเหลือเกินที่ยังไม่ได้กินข้าวณวันนี้ค่ะ
ทำงานหนัก
ขนาดนั้นบัจใจทำงานนานอยู่กับเป้ใจ
<laughs>
ที่เขาจะกินกันจัดเต็มกันเลยนะเจ้าไปะ
โอเคค่ะจัดไปค่ะ
ขอบคุณเจ้าพี่บีเจ้
ขอบคุณพี่บีจะนักเจ้าคุณ
ขอบคุณค่ะ
า
เจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาละเจ้าคุณผู้ชมเจ้าและแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้แล้วเจ้า
คำถามสำหรับสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เมนูอาหารที่ปอยและข้าวต้อนแป่งกันในวันนี้ชื่อว่าเมนูอะไรอย่างนะเจ้าใครที่หูคำตอบแล้วเนี่ยก็ส่ง SMS มาที่เบอร์ 0866543744 นะเจ้า
อย่าลืมพิมพ์คำว่า thephaya mini โดยได้คำตอบแล้วก็ชื่อนามสกุลนะเจ้า3ท่านแรกรับของรางวัลเก๋ๆจากทางรายการของเราไปเลย
เอาไปเลย
บางคนกินขนมปังบางคนยังกินข้าวสาลี
เออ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 เย่เย่
ได้เพลงฮิปฮอปพี่บอเอาละเจ้าคุณผู้ชมเจ้าสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดเวลาแหมแล้วเจ้าคุณผู้ชมเจ้าหันก็เจ้าว่าอัตลักษณ์ท้องถิ่นแหมอย่างหนึ่งของเฮาก็คืออาหารพื้นเมืองนั่นเอง
แม่น
ซึ่งนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอาหารพื้นเมืองนี่แหละที่ชาวต่างจังหวัดและก็ภาคอื่นๆเปิ้นหลงไหล
แม่น
ปิกมาเยี่ยมมาเยือนเมืองเฮามาซื้อของกินบ้านเฮาแล้วก็ซื้อปิกไปฝากคนต่างจังหวัดด้วย
ใช
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าคุณผู้ชมเจ้าคนรุ่นใหม่อย่างเฮาเนี่ยก็จะไปดีลืมอาหารพื้นเมืองของเฮาอย่าไปหลงรสชาติอาหารนอกมากเกินไป
่ อือฮึ
สืบสานต่อจะได้เป็นไส้อั่วโกอินเตอร์
มันโกเมอแล้วแบบเจ๊กะ
อ้าวไส้อั่วเปิ้นโกมือแล้ว
มันกำลังฮู้กะเธอ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดนะเจ้าที่อยากจะแนะนำรายการของเรานะเจ้าโทรมาได้เลยนะเจ้าที่เบอร์ที่ขึ้นคือต่างลุ่มนี้นะเจ้าบอกว่าจะเป็นอาหารการ กิ๋น สถานที่ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ในเมือง chiangmai น้องปอยกับข้าวตันจะขอเป็นสื่อกลางหื้อคุณผู้ชมเลยนะเจ้า
สำหรับวันนี้เจ้าต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีอย่าง Bangkok Airways Asia Boutique Airline เจ้า
แอคเซนต์เลิศนะ สุดท้ายนี้นะเจ้า จะไปลืมติดตามชมน้องปอยกับ
ข้าวตันเจ้า
กับรายการ
thephaya
mini ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา 2 ทุ่มเกิ่งนะเจ้า สำหรับสัปดาห์นี้เฮาสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า บาย บาย
ข้าวโพด ข้าวโพดอย่างดี
โอ๊ย
ข้าวเจ้าก็มีมากมาย